กระทิงแดงแรงฤทธิ์กระทิงแดงแรงฤทธิ์ดื่มสักนิดสู้ซ่าอย่าบอกใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโคตรอยากรู้ Official ช่องของคนที่อยากจะรู้ไปทุกเรื่องนะครับ และสำหรับใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่ ของพวกเราแล้ว ยังไงพวกเราขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ หลายวันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีข่าวข่าวหนึ่งที่กระแสดังมากๆในโลกโซเชียล เกี่ยวกับทายาทของเลสบูที่ไปชนตำรวจแล้วหนีเมื่อ ห้า ปีก่อน จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายไปทั่วโลก และยังลามไปถึงขนาดให้เลิกกินกระทิงแดงกันไปเลยทีเดียวเชียว ในแคมเปญที่มีชื่อว่า Say No to the Red Bull โดยแคมเปญนี้นะครับ เป็นของนายเวนเฮด อดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีข่าวเล็ดลอดออกมาอีกว่าทางเฟอร์รารี่จากอิตาลีและทางเบนซ์จากเยอรมนีประกาศปฏิเสธให้ความร่วมมือทางเทคนิค ซึ่งรวมถึงการจัดส่งเครื่องยนต์ให้กับทางค่ายรถแข่งของ Red Bull Racing ด้วย และส่วนสาเหตุที่ทางอัยการไม่สั่งฟ้องนั้น ทางเพจชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมได้อธิบายไว้ว่าคำสั่งไม่ฟ้องคดีลูกชายกระทิงแดง ผู้ตายตำรวจสน.ทองหล่อเป็นผู้ประมาทวงเล็บผิด ลูกชายกระทิงแดงไม่ผิดเพราะเป็นเหตุสุดวิสัย ไม่ใช่เกิดจากความประมาทของลูกชายกระทิงแดง เพราะตำรวจผู้ตายนั้นเปลี่ยนเลนกระทันหัน จึงทำให้ลูกชายของกระทิงแดงหยุดรถไม่ทัน หลักฐานไม่พอฟ้อง จึงมีคำสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด และข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ คุณอัจฉริยะงัดหลักฐานเด็ดโรงพยาบาลรามาพบสารโคเคนในตัวของทายาทกระทิงแดง แถมยังเมาอีก ตำรวจและอัยการไม่ฟ้องได้อย่างไร ปัดโธ่ และนี่ก็คือคำอธิบายของคุณอัจฉริยะหัวหน้าชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมของเมืองไทย สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นั่นก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดของทายาทกระทิงแดง แต่ในสำหรับ อี พี นี้เราไม่ได้พาทุกท่านมาอัปเดตแค่ข่าวอย่างเดียว แต่เราจะพาทุกท่านมารู้จักความเป็นมาของเครื่องดื่มกระทิงแดงกันว่ามีความเป็นมาอย่างไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มที่ผู้ชายคนนี้ นั่นก็คือคุณเฉลียวอยู่วิทยา เฉลียวอยู่วิทยา เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นเซลล์ขายยาให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง พอทำไปได้สักพัก เริ่มรู้ช่องทางทำมาหากิน ก็เลยเริ่มมีความคิดที่ว่าอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเอง เฉลียวจึงตัดสินใจออกมาตั้งบริษัทขายยาขึ้น และได้คิดค้นสูตรยาเป็นของตัวเอง โดยมีโรงงานที่มีมาตรฐานในเยอรมนีเป็นผู้ผลิตยาให้ ในเมื่อบริษัทแรกมันไปได้สวย และจะรออะไรล่ะ บริษัทที่สองก็ต้องตามมานะสิ ในนามบริษัทที่มีชื่อว่า ที ซี ไมซิน อุตสาหกรรมจำกัด และได้มีการพัฒนายาตัวใหม่ วางขายในชื่อ ที ซี ไมซิน สรรพคุณนั้นก็คือยาแก้ปวด ยาแก้ไข้ ยาแก้ฝีหนอง เป็นต้น และยังได้มีการโฆษณายาทีซีไมซินครั้งแรกในโรงหนัง หนังกลางแปลงตามงานวัด หนังเล่ วิทยุ และที่สำคัญเลยนะครับ ปรากฏการณ์ใหม่ของเมืองไทย นั่นก็คือการโฆษณาบนป้ายไฟบนหลังคารถแท็กซี่ เป็นครั้งแรกของเมืองไทย จนทำให้ทีซีไมซินเป็นที่รู้จักในทันที และในเวลาต่อมาเฉลียวได้เล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจของตลาดเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นนะครับ ยังไม่มีคู่แข่งมากมายบานตะไทเหมือนในปัจจุบัน จึงทำให้เฉลียวได้คิดค้นสูตร และพัฒนาตัวสินค้าเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นมา แล้วก็เอาไปให้กลุ่มเป้าหมายได้ชิมกัน จนมั่นใจในรสชาติและคุณภาพของสินค้า พอเวลาเหมาะเหม็งและจะรออะไรล่ะ เฉลียวก็ผลิตสินค้าออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการนะสิ ในชื่อ ที โอ เปล็ก ดีไซรัส ชื่ออย่างนี้ใครเขาจะไปเรียกลองคิดดูนะครับ ป้าซื้อ ที โอ เปล็ก ดีไซรัสหน่อย ส่วนเครื่องหมายการค้านะครับ ก็เป็นรูปกระทิงแดงคู่ทำให้ผู้บริโภคเรียกขนานนามติดปากกันว่าเครื่องดื่มกระทิงแดง จากความสำเร็จของเครื่องดื่มกระทิงแดงในประเทศทำให้เฉลียวมองเห็นโอกาส มึงมองเห็นโอกาสอีกแล้วของการนำสินค้าไทยไปวางจำหน่ายในต่างประเทศทั้งในเอเชียและในยุโรป โดยเริ่มประเดิมที่ประเทศสิงคโปร์เป็นที่แรก ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ได้มีฝรั่งตาน้ำข้าวหนึ่งคนที่มีชื่อว่าดีทีทเมเทซิกส์ ชื่อออกเสียงยากจริงๆ ชาวออสเตรียที่ทำงานให้กับบริษัทเยอรมัน ได้มีโอกาสบินมาทำธุรกิจในไทย และยังได้มีโอกาสกระดกกระทิงแดงเข้าไปหนึ่งขวด และทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ ว้าว มันทำให้เขาหายจากอาการเจ็ตแลกในทันที ดีทรีทไม่รอช้าเข้าไปพบเฉลียวในทันที เพื่อหารือจะนำสินค้าออกไปขายในต่างประเทศ ซึ่งในเวลานั้นนะครับ เฉลียวได้มีความคิดที่จะเอาสินค้าของตัวเองไปขายในยุโรปอยู่แล้ว แต่ต้องการหาบริษัทที่ไว้ใจได้มาผลิตสินค้าให้กับตนเอง เพราะในเวลานั้นนะครับ ทางทวีปยุโรปไม่ให้การยอมรับสินค้าที่ผลิตมาจากเมืองไทย หลังจากใช้เวลาเจรจากันนับปี ในที่สุดบริษัท Red Bull จี เอ็ม บี เอช ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในทวีปยุโรปที่ประเทศออสเตรีย โดยเฉลียวและดีทีทได้ลงขันกันคนละ ห้าแสน ดอลลาร์ ถือหุ้นกันคนละ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ลูกเฉลียวไป แต่มีข้อแม้ว่าการบริหารต้องเป็นหน้าที่ของดีทีททั้งหมด ภายใต้แบรนด์ Red Bull ดีทรีทยังไม่ได้ไปวางขายในทันที แต่เขาใช้เวลาถึง สาม ปีในการปรับปรุงสูตรใหม่ให้เข้ากับคนยุโรป โดยทำให้หวานน้อยลงและอัดก๊าซ ลงไปให้ซ่าขึ้น และวางจำหน่าย เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกในขณะนั้น นอกจากนี้ยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเกลือแร่พร้อมดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้าที่มีชื่อว่าสปอนเซอร์ ซึ่งเป็นอะไรที่มันใหม่มากๆเลยในเมืองไทยในยุคนั้นนะครับ โดยไม่ต้องนำผงเกลือแร่ไปผสมกับน้ำ คือขวดเดียวสามารถกระดกได้เลยสดชื่นแน่นอน และนี่ก็คือความสำเร็จและความเป็นมาของบริษัทกระทิงแดงที่พวกเรารู้จักและเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากที่สุดในเวลานี้ของเมืองไทย สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอหนีไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีกึ๊บ